สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 7 December นะคะเริ่มต้นที่ time frame daily นะ วันนี้มาช้านะคะ เพราะว่าติดประชุมนะคะ ขออภัยแต่ว่าราคาก็ยังคง sideway ทรงตัวอยู่แนวเมื่อวานนั่นเองนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ราคาลงมา test บริเวณ 2,900.29 นะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นresistance แข็งแรงแล้วมันทะลุขึ้นไป ตอนนี้มัน turn มาเป็น support นะคะทุกคนพอมัน test แล้วมันก็เด้งตัวขึ้นไป rebound ขึ้นไปนิดนึง แล้วทีนี้เนี่ยมันจะกลับขึ้นไปข้างบนได้ไหม ก็คือกรอบด้านบนอีกทีหนึ่งก็คือ 2080 นั่นเอง เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ แรงซื้อแรงขายนะคะ วันนี้แรงขายพักตัวนะคะไม่มีเท่าไหร่หรอก แล้วก็แรงซื้อก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก แต่ใน time frame ย่อยอาจจะมีนั่นเองนะคะถ้าดูมุมมองที่ time frame daily เองเนี่ย คือติด support นี้ แต่ว่าถ้ามัน rebound ขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่านด่านสำคัญอีกครั้งหนึ่ง มันมีจุดให้ลงมาทดสอบอยู่นะ คือ EMA 50 นะทุกคน เพราะฉะนั้นมันอยู่ช่วงกลางระหว่าง มันจะขึ้นไปข้างบนแล้วโดนตบกลับลงมา test ตรงนี้ซ้ำแล้วหลุดลงมาข้างล่างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดู4ชั่วโมงก่อน time frame 4ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตตัวนะคะด้านบนอยู่ที่ 2035.74 นะคะ ซึ่งเมื่อวานเราเล็งว่า ไอตัว resistance สำคัญด้านบนอยู่บริเวณนี้นะ 2040 ถึง 2041 นะคะ เป็นด่านวัดใจสำคัญว่าถ้า rebound ขึ้นไปไม่ผ่านแล้วมันมีโอกาสที่จะกดราคาลงมาใหม่ เพราะว่ามันยังเป็นโซนของบริเวณ EMA 50 นั่นเองนะคะ ก็คือแท่งราคาเนี่ย พอลงมาติด support ตรงนี้แล้วมันจะ rebound กลับเนี่ย มันยังติดอยู่ระหว่าง EMA 50 กับ LMA 200 นะคะ เพราะว่าลงมาก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ test LMA 200 นั่นเอง เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้ามันไม่ผ่านบริเวณนี้เลย 35 ถึง 41 เนี่ย มันจะกดราคาลงมาใหม่นะคะพอกดราคาลงมาใหม่ support ใกล้สุดอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับเลเวลแรก 2019 ถัดลงมาคือ 29 2009.29 ที่เดิมนะคะ แล้วก็ถัดลงมาอีกคือ LMA 200 นะครับ หรือว่าสุดระยะสวิงรายวันวันนี้พอดีเลยที่บริเวณราคา 1998.82 นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ด่านวัดใจสำคัญของเราอยู่ตรงนี้เลยนะ 40 ถึง 41 นะ โอเค แล้วทีนี้บอกว่าตรงนี้เป็นด่านวัดใจสำคัญใช่ไหม ถ้าผ่านได้ก็เป็นขาขึ้นแบบแข็งแรงอะขึ้นต่ออะเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นต่อนะครับ resistance สำคัญเลเวลแรกคือตรงนี้นะครับ แถวบริเวณสุดระยะสวิงรายวันวันนี้พอดีเลยก็คือที่บริเวณ 2052.29 นะ และถัดมาก็คือ 2080 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นresistance สำคัญนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เราสังเกตวันนี้นะก็คือสุดระยะสวิงข้างบนกับข้างล่างเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยคือแค่ 5,000 กว่าจุด หมายความว่าถ้ามันดีดลงไปข้างใดข้างหนึ่ง มันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปอีกข้างบนได้ภายใน 24 ชั่วโมงก็เป็นไปได้อยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็คือราคานะครับกำลังวิ่งเป็น channel นะครับ ซึ่งchannel ตอนนี้ที่มันติดอยู่ก็คืออยู่ระหว่าง 2009 กับ 2035 นะคะ แต่มีโอกาสที่จะขยาย channel ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ข้างล่างได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค แต่โดยภาพรวมของ 4 ชั่วโมงคือถ้าไม่ผ่าน EMA 50 มีโอกาสที่จะกดลงมา test LMA 200 นั่นเองนะคะ อันนี้คือให้ระมัดระวัง เย็นนี้มีข่าวด้วยนะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือ unemployment claim นะคะ ก็ติดตามดูก่อนนะครับ แล้วก็วันศุกร์เหมือนจะมี non farm payroll ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาหน้าเทรดเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ราคาทองคำสำหรับการเทรดข่าวเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย